สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุลมวันนี้ ราศีเมถุน ราศีตุลแล้วก็ราศีกุม ดวงชีวิตพ้นเคราะห์หรือยัง เรามาฟังคำนายดวงของชาวธาตุลมก็ได้นะครับว่าดวงของตัวคุณเองนะครับกับเรื่องของการพ้นเคราะห์สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งดีๆที่คุณกำลังจะต่อยอดให้กับตัวเองนะครับคุณพร้อมจะทำมันและมันจะสำเร็จหรือเปล่ามาฟังคำนายกันได้เลยครับผมจะเปิดหมด3เซตนะครับเซต3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกเลยนะครับว่าดวงของชาวธาตุลมเองนะครับว่าในปีนี้เองเนี่ยดวงของคุณพ้นเคราะห์แล้วหรือยังพร้อมที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเพื่อต่อยอดให้กับชีวิตตัวเองได้แล้วไหมมาฟังคำนายในเซตที่1ได้ครับว่าดวงของชาวธาตุลมนะครับกับพื้นดวงแล้วนะครับพ้นเคราะห์หรือยังนะเปิดมาดูเซตนี้เองนะครับพูดถึงเรื่องของการไปต่อนะครับจะเป็นส่วนใหญ่เนาะในนี้ก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณกำลังต่อยอดหรือว่าคิดวางแผนไว้นะครับที่จะต่อยอดให้กับตัวเองในอนาคตถือว่าเป็นผลที่ดีและมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับถามว่าดวงพ้นเคราะห์แล้วหรือยังผมมองว่าพ้นเคราะห์แล้วนะครับเพราะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับเรื่องของการเงินและการงานนะครับถือว่าโดดเด่นมากเลยทีเดียวใครที่คิดว่าจะต่อยอดให้กับตัวเองเช่นมองหางานใหม่ๆนะครับเริ่มงานใหม่ทำที่ทำงานใหม่นะครับทำงานฟรีแลนซ์เพิ่มเติมนะครับรวมถึงหารายได้เสริมจากลู่ทางอื่นๆผมมองว่าคุณจะประสบความสำเร็จกับเรื่องนี้ครับรวมถึงได้รับการอุปถัมภ์ที่ดีนะครับหรือการช่วยเหลือที่ดีจากคนรอบข้างแฟนความรักคนในครอบครัวญาติพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงบริวารนะครับพร้อมจะช่วยเหลือและ support คุณไม่ว่าคุณจะร้องขอสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ซึ่งเรื่องของการงานและการต่อยอดด้านชีวิตคนพวกนี้พร้อมจะ support คุณทั้งหมดเลยครับและคุณจะไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับเซตสองครับเป็นไงบ้างนะครับดวงชีวิตพ้นเคราะห์หรือยังนะครับสำหรับชาวธาตุลมนะครับเซตสองครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าความเพียรนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่เซตที่1แล้วว่าดวงการงานของคุณนะครับมักจะมีคนที่เข้ามาข้องเกี่ยวนะครับหรือว่าคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยพร้อมส่งเสริมคุณแบบจริงจังนะครับและในเซตนี้เองเนี่ยก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าดวงของคุณพ้นเคราะห์แล้วนะครับและได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่างานที่จะมีลู่ทางใหม่ๆนะครับส่งเสริมด้วยเรื่องของการงานเองแล้วประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่ใจหวังไว้รวมถึงตีคู่กันมาเนี่ยพูดถึงเรื่องของภาวะระบบปิดด้วยระบบปิดในที่นี้คือหมายถึงว่ายังไม่สำเร็จกับเรื่องของความรักนะครับการงานโดดเด่นนะครับแล้วก็พ้นเคราะห์กับเรื่องของการงานนะครับหรือภาวะด้านชีวิตแต่ความรักเองเนี่ยแอบจะมีเรื่องของปิดใจเกิดขึ้นนะครับผมมองว่าทิศทางความรักในปีนี้เองเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากสำหรับชาวธาตุลมนะครับเพราะด้วยอาจจะไปจริงจังกับเรื่องของการงานนะครับหรือว่าเอาใจไปใส่กับเรื่องงานมากกว่าต่อยอดให้กับชีวิตมากกว่านะครับภาวะความรักเองเนี่ยอาจจะทำให้ใจเราเหนื่อยได้บ้างนะครับแต่ถามว่าพอมีเรื่องงานเรื่องหาการหาตังค์นะครับหรือว่าลู่ทางที่ดีสำหรับชีวิตแล้วเนี่ยผมมองว่ายังไงคุณก็ไปต่อและสำเร็จกับสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับแต่ถามว่าความรักอาจจะเป็นขาลงนิดหนึ่งนะครับเซตสุดท้ายนะครับเป็นไงบ้างนะครับดวงชีวิตพ้นเคราะห์หรือยังนะครับสำหรับชาวธาตุลมราศีเมถุนราศีตุลแล้วก็ราศีกุมนะครับในเซตสุดท้ายนะครับบอกอย่างชัดเจนเลยครับว่าดวงสำหรับเรื่องของการงานเองแล้ว สำหรับการต่อยอดด้านชีวิตแล้วนะครับ รวมถึงการไปต่อในทิศทางอื่นๆสำหรับภาวะด้านชีวิตเนี่ยผมมองว่าประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับใครที่ไปสอบแข่งขันนะครับทำกิจการงานใดอะไรนะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับรวมถึงคนที่จะพร้อมมาสนับสนุนคุณเนี่ยเห็นผลในทางที่ดีมากๆแต่เรื่องภาวะทางใจอย่างผมบอกไปนะครับมีปัญหานะอันนี้เราต้องทำใจนิดนึงนะครับว่าในปีนี้เองเนี่ยสำหรับชาวธาตุลมมีปัญหาเรื่องเดียวนะครับคือเรื่องของความรักความรักไม่ประสบความสำเร็จนะครับความรักยืดเยื้อคาราคาซังนะครับเป็นปัญหาที่คาราคาซังและค้างคาใจมานานนะครับสำหรับคู่ไหนที่ยังไม่ได้เลิกกันนะครับหรือว่ายังมีปัญหากันอยู่ณเวลานี้ก็จดจ่อสำหรับการเลิกราสูงมากนะครับสำหรับคนที่มีแฟนหรือมีความรักอยู่แล้วเนี่ยต่างคนต่างไปฝักใฝ่เรื่องของการงานเลยลืมเรื่องของความรักอาจจะทำให้ปัญหามันมีเรื่องของความรักได้นะครับสำหรับคนโสดนะครับหรือสถานะคนคุยนะครับอย่าเพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับใครเพราะคุณโฟกัสเรื่องของ การงานมากๆนะครับเลยทำให้อาจจะมีเวลาที่น้อยมากๆสำหรับการที่จะมาใส่ใจเรื่องของความรักเพราะสุดท้ายมันก็จะไม่สำเร็จนะครับ